นะครับ ตอนนี้มาแต่งเพิ่ม มีแต่งเกลียวดันนะครับเป็นเกลียวดันเป็นลูกใหม่นะครับ ตอนนี้ใกล้จะค่ำแล้วครับ เกลียวดันลูกใหม่นะครับเป็นลูกเลดนะ แล้วก็คอสปริงนะครับคอสปริง โซ่ลำเลียงนี่แต่งสเตอร์ใหม่นะครับเป็นสเตอร์เต็มร่องนะครับสเตอร์เต็มร่อง สายพานชุดขับหัวเกี่ยวเป็นสายพานคู่นะครับ สายพานคู่เดี๋ยวคลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะ ถ่ายให้ดูทุกจุดนะครับว่าทำตรงไหนบ้างนะครับเดี๋ยวพอดีวันนี้ มาช้านิดหน่อยนะครับมาหารถช้าหน่อยมาถึงโรงงานแล้วนะครับเมื่อเช้าเลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับวันพรุ่งนี้เดี๋ยวถ่ายนะครับให้ชมนะครับว่าแต่งจุดไหนบ้างนะครับ สายพานคู่ตะแกรงก็เป็นตะแกรงซิ่งนะครับแต่งเป็นตะแกรงซิ่ง ตะแกรงร่อนข้าวสะอาดนะครับเป็นตะแกรงกลมนะครับ บน6หุนนะครับล่าง4หุนครึ่งนะครับ สลับสเตอร์ชุดขับหัวเกี่ยวหน้านะครับ ก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นสเตอร์20ฟันนะครับที่มากับรถจะเป็น24ฟันนะครับ นะครับตอนนี้ก็จวดแล้วนะครับ สำหรับเกี่ยวยังไงให้ได้30ไร่นะครับเดี๋ยววันนี้มีข้อมูลมานำเสนอนะครับ ให้ ลองพิจารณาดูนะครับ นะครับ อันนี้ดูสภาพข้าวนะครับอันนี้จะเป็น ข้าวยืนนะครับ ยืนข้าวค่อนข้างบางนะครับ ข้าวยืนบางนิดนึงนะครับ เนี่ยครับก็จะทำความเร็วได้นะครับ อ๋อเริ่มปิด ถังข้าวพอดีเลย ทีมงานครูรถคูโบต้าซิ่งนะครับ เมื่อกี้ลืมปิดถังข้าวนะครับเทข้าว ครูรถคือใครคือรถก็ผมเองนี่แหละครับ พอดีรับ ราชการครูนะครับ รับราชการครูพี่น้องทำนาครับมีที่นาเยอะก็เลยตัดสินใจซื้อรถเกี่ยวนะครับให้ ญาติขับให้นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับพื้นที่ตรงนี้ประมาณ1ไร่นะครับ ประมาณ1ไร่เราใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ พื้นที่ประมาณ1ไร่นะครับตรงนี้ พูดกันต่อนะครับว่าทำไมถึงได้วันละ30ไร่นะครับให้ดูข้าวนะครับ อันนี้จะเป็นข้าวที่ยืนและค่อนข้างบางนิดนึงนะครับแต่ว่าที่นี่จะเกี่ยวราคาต่ำนะครับต่ำนิดนึง550นะครับอยู่ที่ประมาณ500 550นะครับ550พื้นนานะครับพื้นนาจะเป็นแบบนี้ครับเป็นดินทรายนะครับที่นี่เป็น อยู่ที่อำเภอโนนคูนนะครับอำเภอโนนคูน จังหวัดศรีสะเกษนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับพื้นที่แถบนี้ดูนะครับมันจะเป็นแบบนี้ครับเป็นที่ดินทรายหมดเลยนะครับ พื้นนาก็ไม่ถือว่าเล็กมากนะครับก็ใหญ่ได้พอสมควรอยู่ จะเป็นดินทรายหมดเลยนะครับ แห้งครับส่วนมากแบบนี้นะครับ ถามว่าได้วันละ30ไร่จริงไหมอันนี้ยืนยันนะครับจาก ผมเองเลยนะครับว่าได้จริงนะครับ เมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วมาเกี่ยวข้าวกข15นะครับ ข้าวกข15มาเกี่ยวอยู่7วันนะครับ220ไร่นะครับ ข้าวเบา ใช้น้ำมันหมด 9,000 บาทนะครับน้ำมันก็ไม่เปลืองนะครับมาอยู่โซนนี้นะครับเพราะรถเราไม่หนักมาก อันนี้น่าจะติด กิ่งไม้นะครับตรงนั้นมีกิ่งไม้นะครับ มีกิ่งไม้นะครับตรงนั้น ผู้ที่ฟังเป็นข้อมูลนะครับ สัปดาห์ที่แล้วมาเกี่ยวข้าวเบานะครับเกี่ยวข้าวเบา น้ำมัน 9,000 บาทนะครับ 9,000 บาทเกี่ยวได้7วันนะครับ ได้220ไร่นะครับ ทีนี้ กลับไปเกี่ยวข้าวที่บ้านนะครับที่บ้านผมจะอยู่ที่อำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับ โซนทางนั้นจะเป็น นาดินเหนียวนะครับนาดินเหนียวดินต้มด้วยครับ ข้าวจะค่อนข้างหนากว่านี้นะครับ วันละ10กว่าไร่ครับ <laughs> กลับบ้านได้วันละ10กว่าไร่แค่นั้นนะครับ ข้าว หนาข้าวล้ม แล้วก็ที่นาจะเป็นดินที่เป็นตมนะครับเป็นโคลนเหนียวด้วยนะครับความเร็วจะไม่ได้เลยนะครับ ข้าวเปียก นะครับจอดปัดตะแกรงทั้งวันนะครับ อยู่โน่นจะเกี่ยวที่บ้านผมจะเกี่ยวอยู่ที่600 650นะครับช่วงนี้ก็ขึ้นเริ่มขึ้น700กันแล้วนะครับ แต่ว่าเราก็ทำความเร็วไม่ได้นะครับ ก็ได้จำนวนไร่ต่อวันน้อยเหมือนเดิมนะครับ ก็เลยตัดสินใจย้ายกลับมานี่นะครับที่นี่จะเป็นบ้านย่านะครับอยู่ที่นี่เป็นบ้านย่า มาโซนนี้นะครับแต่ละเจ้า ที่นาจะเยอะนะครับแต่ละเจ้านี่30-40ไร่นะครับเราไม่ต้องย้ายรถนะครับ1วัน ไม่ต้องย้ายรถ นะครับ อยู่บ้านเจ้าละ5-6 ไร่นะครับแป๊บเดียวย้ายแป๊บเดียวย้ายมันเสียเวลาด้วยนะครับ แล้วข้าว ไม่ได้เกี่ยวง่ายด้วยนะครับเวลาย้ายรถ ทั้งวันนะครับ นี่คือเคล็ดลับว่าทำไมอยู่นี่ถึงได้วันละ30 ไร่ครับก็คือเราไม่ได้ย้ายรถด้วยนะครับ แล้วข้าวก็ลักษณะนี้นะครับ ข้าวไม่ได้หนามากนะครับ ล้มก็ไม่ได้ล้มโหดร้ายเหมือนที่บ้านนะครับที่บ้านล้มแช่น้ำนะครับ มาดูพื้นที่ตรงนี้นะครับว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนนะครับประมาณ1 ไร่ ก็ เห็นหลายท่านนะครับ บอกว่า เกี่ยวได้น้อยบ้างนะครับบางท่านได้10 กว่าไร่ต่อวันนะครับอันนี้มันขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่นะครับบางท่านบอกว่า40 ไร่ก็มีนะครับ40 ไร่เนี่ย ส่วนมากจะเป็นหญ้ามากกว่าครับ เกี่ยวได้ กี้ลืมบอกว่าตู้เบาแต่งนะครับตู้เบาแต่ง ตัดเกลียวดันเจ้าของนานะครับ <laughs> ถ่ายลง YouTube ครับ <laughs> ตู้เบาตัดฟันนะครับตัดฟันถอดวงเดือน3 ใบนะครับสลับยังไม่ได้ยกฝาตู้นะครับ เพราะว่าข้าว โซนนี้ยังดันง่ายอยู่นะครับ ยังไม่ถึงขั้นหนักเหมือนที่บ้านครับถ้าเป็นที่บ้านต้องยกฝาตู้นะครับ ยกฝาตู้2 นิ้วนะครับแต่นี้ยังไม่ได้ยก เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาถ่ายให้ดูทุกจุดนะครับว่าแต่งจุดไหนบ้างนะครับ ตอนนี้รถทำงานมาได้20 กว่าวันนะครับ อยู่ที่300 กว่าไร่แล้วนะครับ20 กว่าวันอันนี้ ถ้ารถยืนอยู่ที่นี่นะครับ ผมว่าน่าจะทะลุ400ไปแล้วนะครับแต่ว่าเสียเวลากลับไปบ้านนะครับกลับไปเกี่ยวข้าวตัวเองแล้วก็กลับไปเกี่ยวข้าวญาติตัวเองที่บ้านนะครับเสียเวลาไป7 วันนะครับเสียเวลาไป7 วัน 7 วันไปเกี่ยวข้าวที่บ้านได้แค่70 ไร่ครับ70 กว่าไร่นะครับหมดน้ำมันไป 10,000ครับ ขาดทุนครับแบบนี้ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ข้าวหนาด้วยข้าวล้มแช่น้ำด้วยนะครับย้ายรถไกลด้วยนะครับ แต่ละเจ้าที่นา ก็ไม่เยอะมากนะครับ 3-4 ไร่2 ไร่ก็มีนะครับเกี่ยว2 ไร่ย้าย2 ไร่ย้ายแบบนี้นะครับ ก็เลย ปล่อยให้รถใหญ่เขากินไปนะครับแถวบ้านนะครับ รถใหญ่ก็กินไปนะเห็นหนูครับน่าจะมีหนูเมื่อกี้ก็ได้หนูไปตัวหนึ่งนะครับเมื่อกี้ ได้หนูไป2ตัวแล้วนะครับ น่าจะเจอหนูอีก อ๋อกบ <laughs> มาเต้นหนู <laughs> กบ มาเต้นหนูแต่มาโซ่ผลงานเลย ได้2ตัวนะครับได้2ตัวแล้วนะครับ เนี่ยพนักงาน <laughs> เนี่ย ถ้าเป็นอยู่บ้านจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับเละหนักกว่านี้อีกนะครับ ถ้าอยู่บ้านเละหนักกว่านี้อีกนะครับ สภาพหลายๆอย่างนะครับปัจจัยหลายๆอย่างนะครับที่ทำให้เรา ได้งานช้านะครับอยู่บ้าน ย้ายรถบ่อยด้วยนะครับ ที่นาแปลงเล็กด้วยนาลมด้วยนะครับข้าวเปียกด้วย <coughs> แม้กระทั่งรถใหญ่ที่บ้านนะครับรถใหญ่ ค่ายใหญ่ค่ายดังทั้งหลายที่เกี่ยวอยู่ที่บ้านก็ ถามจากนายหน้าดูก็ได้ไม่เยอะนะครับวันหนึ่งก็ยังเก่งก็20-25 ไร่นะครับช่วงนี้พวกข้าวล้มนะครับ ช่วงนี้ก็เลย ทำความเข้าใจกับญาตินะครับขออนุญาตย้ายรถนะครับ <laughs> ย้ายรถมาฝั่งนี้ดีกว่านะครับ ฝั่งนั้นก็ไปให้ รถใหญ่เขาทำมาหากินไปนะครับ ปกติแล้วโซนนี้รถใหญ่ก็ไม่ค่อยมานะครับ โซนนี้รถใหญ่จะไม่ค่อยมานะครับ ทุกปีจะไม่ค่อยเห็นรถใหญ่นะครับจะมีแต่คูโบต้านะครับคูโบต้ากับยันมานะครับโซนนี้เนี่ย ที่นาก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ แห้งๆเล็กๆแบบนี้ รถใหญ่มาแป๊บเดียวเขาก็กลับนะครับไม่ค่อยเห็นรถใหญ่มาโซนนี้นะครับ ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรแต่เห็นบางท่านก็บอกว่ามันแห้งด้วยแท็กสึกเร็วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เลี้ยวบ่อยด้วยช่วงล่างเสียหายนะครับ นี่เกี่ยวดันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฟาดไป20นะครับ20กว่าไร่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็จวนจะค่ำนะครับ เย็นนี้น่าจะเกี่ยวต่อนะครับมัน น้ำหมอกไม่แรงนะครับช่วงนี้เจ้าของนาบอกว่าเอาต่อเลยนะครับลุยต่อกันเลยตอนเย็นนะครับ คลิปนี้ก็ชมกันยาวๆนะครับมาดูว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนนะครับพื้นที่1ไร่ตรงนี้นะครับ ถ้ายาวไปเดี๋ยวกลัว ท่านผู้ชมจะเบื่อนะครับ <laughs> ฝากด้วยนะครับฝากช่อง YouTube เพิ่ง เปิดใหม่ครับ คุณครูรถคูโบต้าซิ่งนะครับ ครูรถก็ผมเองนี่แหละครับ พอดีรับราชการครูนะครับแต่ว่าญาติพี่น้องเป็นชาวไร่ชาวนานะครับ สาเหตุที่ซื้อก็เนี่ยแหละครับปัญหาหลักๆก็คือรอรถเกี่ยวทุกปีนะครับ รอรถเกี่ยวทุกปีรอบางปีรอจนข้าวแห้งนะครับ ภาษาบ้านผมก็เรียกว่ารอจนข้าวขอบนะครับข้าวขอบข้าวแห้งก็ยังไม่มีรถมาเกี่ยวให้นะ เลยตัดสินใจซื้อตัวนี้มานะครับ ซื้อมาลองดูนะครับซื้อรถมือสองมานะครับ หลายท่านก็แนะนำว่าทำไมไม่เล่นรถใหญ่ไปเลย เล่นรถใหญ่ มันไม่เข้ากับสภาพที่นาที่บ้านนะครับ รถใหญ่มาลงเกี่ยวที่บ้านก็ได้20 กว่าไร่เหมือนกันครับ อีกอย่างคนขับยังไม่มีประสบการณ์รถใหญ่นะครับกลัวได้จอดนานนะครับ พื้นที่ภาคอีสานนี่ได้ทำงานเต็มที่ประมาณ20 กว่าวันแค่นั้นนะครับ ถ้าเป็นข้าวใหญ่นะครับข้าวใหญ่ จะเริ่มเกี่ยวข้าวใหญ่ข้าวหนักนะครับจะ20 วันแต่นี้ รถคันนี้เนี่ยเริ่มทำงานตั้งแต่ ข้าวเบานะครับข้าวกข15นะครับ น่าจะยังไม่ถึง20 วันครับประมาณเกือบ20 วันแล้วครับ ตอนนี้300นิดๆแล้ว300 ไร่นิดๆ บางท่านถามทำไมไม่เล่นมือหนึ่งไปเลยนะครับมือหนึ่งเราต้องส่งประมาณปีละ300,000นะครับ ประมาณปีละ300,000 กว่าบาทแสดงว่าเราต้อง เกี่ยวให้ได้ อย่างน้อยปีละ600 ถึง 700 ไร่นะครับถึงจะอยู่ได้นะครับแล้วก็ไม่เหลือนะครับ600 ถึง 700 ไร่ไม่ใช่จะเหลือนะครับ600 ถึง 700 ไร่นี่คือส่งค่างวดรถนะครับ ไม่เหลือนะครับ600 ถึง 700 ไร่ถ้าเป็นที่นี่นะครับไร่ละ500 ถึง 600เนี่ย7 7 5 35นะประมาณ300,000 350,000 360,000ประมาณนี้นะครับ เนี่ย นั่นก็ยังไม่ได้หักค่าจ้างคนขับนะครับยังไม่ได้หักค่าน้ำมันนะครับ มันก็จะกดดันหน่อยนะครับถ้าเล่นมือหนึ่งนะครับ หรือถ้าเกี่ยวที่บ้านไร่ละ600-700จริงครับแต่ว่ามันก็จะได้จำนวนไร่ไม่เยอะ อีกแล้วครับ ถ้าเล่นมือหนึ่งก็จะเสี่ยงหน่อยนะครับมีความกดดัน กดดันทั้งเจ้าของรถกดดันทั้งคนขับนะครับ นะ ถ้ามีทุนก็ดีไปนะครับ ถ้าจะออกรถมาทำงานหาค่างวดเนี่ยค่อนข้างเสี่ยงนะครับยิ่งปีนี้รถเยอะนะครับ ปีนี้รถเยอะมากนะครับ แล้วได้เงินยากมากด้วยครับปีนี้ข้าวล้มด้วยครับ มาดูครับว่าจะใช้เวลาแค่ไหนนะครับ อันนี้คนขับประสบการณ์ 3-4 ปีแล้วนะครับ แต่ก่อนขับ DC 70 นะครับ แต่ก่อนขับ 70 นะครับ คนขับเป็นญาติกันนะครับ พอดีเจ้าของ คนเก่าที่เคยขับให้แกขายรถนะครับ ผมก็เลย ออกตัวนี้มาเลยครับ ให้แกมาขับให้ เพิ่งขึ้น 105 ปีนี้ปีแรกนะครับ เป็นความโชคดีด้วยนะครับ คนขับ มีความรู้เรื่องช่างด้วยนะครับ ซ่อมได้ด้วยนะครับ ขับไปด้วยซ่อมได้ด้วยนะครับ เสียเล็กๆน้อยๆก็ไม่ได้จ้างช่างนะครับ คนขับก็จัดการให้นะครับ จะเสร็จแล้วนะครับ เวลาประมาณนี้นะครับ 1 ไร่นะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณนี้ครับ 15 16 17 นาทีประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ข้าวนะครับ เวลาก็จะไม่นานมากนะครับ ลองคิดดูว่าที่บ้านนะครับ เกี่ยว ไร่2ไร่นะครับ เกี่ยวครึ่งชั่วโมงแบบนี้ แต่ว่าเวลาย้ายรถเป็นชั่วโมงนะครับ มันก็ทำให้เสียเวลาด้วยนะครับ ถ้าเรามาโซนที่มันเป็นที่นา เจ้าของนาเขาเยอะๆหน่อยนะครับ เจ้าหนึ่งเจ้าหนึ่ง30 ไร่ 40 ไร่แบบนี้ครับ เราก็สบายนะครับ 20 ไร่ก็ยังดีนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ย้ายรถนะครับ เวลาที่เราย้ายรถ1 ชั่วโมงเนี่ยเราเกี่ยวไปได้ตั้งหลายไร่นะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ นำข้อมูลตรงนี้ไว้พิจารณาด้วยสำหรับท่านที่อยากจะ คิดอยากจะออกรถนะครับ ก็ลองศึกษาข้อมูลดูดีๆนะครับ อันนี้ผมซื้อมือสองเงินสดนะครับ ไม่ได้ส่งนะครับ มือสอง ชั่วโมงทำงานอยู่ที่515 ชั่วโมงนะครับ ซื้อมาในราคา 730,000 ครับ มาแต่งเพิ่มซื้อเทรลเลอร์นะครับ แต่งเพิ่มเช็ครถ หมดไปอยู่ที่ 800,000 ต้นๆนะครับ หมดไปที่ 800,000 ต้นๆนะครับอันนี้เสร็จแล้วนะครับ ใช้เวลาไป 17 นาทีนะครับ17 นาทีนะครับ 1 ไร่ เดี๋ยวจะเดินไปให้ดู นะครับ เดี๋ยวจะเดินให้ดู ที่รถนะครับ ว่าแต่งจุดไหนบ้างนะครับ อันนี้กำลังจะเดินข้าวนะครับ กำลังจะเดินข้าวนะครับทีมงานครูรถคูโบต้าซิ่งนะครับ เดี๋ยวพามาดูทีละจุดครับ ไอ้ตู้เบานะครับด้านบนจะเห็นว่าถอดวงเดือนนะครับถอดวงเดือน3ใบ เดี๋ยววันหลัง <laughs> อันนี้เข้ามาดูได้ จุดแรกนะครับ อันนี้คอสปริงนะครับ คอสปริง เกลียวดันนะครับเป็นลูกใหม่นะครับลูกเลด อันนี้ราคา 13,000 นะครับ 13,000 นะครับ เกลียวดันลูกใหม่นะครับลูกเลด อันนี้เหมือนเดิมครับเดิมเดิมหมด เดี๋ยวนี้จะเป็นสเตอร์20 ฟันนะครับสเตอร์ชุดขับหัวเกี่ยวเดิมๆนะเดิมๆจะเป็น24นะครับ เดิมๆจะเป็น24 ฟัน ถามว่าทำไมต้องใช้20 20จะทำให้ชุดขับหัวเกี่ยวด้านหน้าทำงานเร็วขึ้นนะครับ เวลาที่เราเดินรถเร็วถ้าไม่เปลี่ยนมันจะรูดนะครับมันจะตัดฟางไม่ขาด มันจะรูด ไปเลยนะครับก็เลยต้องทำให้มันสับใบมีดเร็วขึ้นนะครับเป็น20 ฟันนะครับ20 ฟันส่วน ด้านในนะครับโอ้มองไม่เห็น ด้านในสเตอร์จะอยู่ด้านบนนะครับโซ่ลำเลียงเปลี่ยนใหม่นะครับทั้งชุด โซ่ลำเลียงใหม่สเตอร์อยู่ด้านบนนู่นครับ วันนี้ถอดให้ดูไม่ได้สเตอร์เป็นสเตอร์เต็มร่องนะครับ ส่วนสายพานขับหัวเกี่ยว ตรงนี้ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวถอดให้ดูนะครับ นี่ สายพานคู่นะครับสายพานชุดขับหัวเกี่ยวเป็นสายพานคู่ นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะถอดให้ดูทุกจุดแล้วกันนะครับ คลิปนี้รถทำงานอยู่ยังถอดไม่ได้นะครับ อันนี้เสร็จแล้วหนึ่งเจ้านะครับเดี๋ยวไปต่ออีกเจ้าหนึ่งนะครับตรงโน้นนะครับ เดี๋ยวไปต่ออีกหนึ่งเจ้าตรงโน้นนะครับ อยู่ที่นี่เกี่ยวถึงค่ำได้นะครับเพราะว่าเจ้าของนาบอกลุยเลยนะครับข้าวไม่หนามาก เนี่ยครับข้าวก็จะเป็นแบบนี้ ข้าวไม่หนามากบางวันเห็น เจ้าของนาบอกว่าบางวันมีเกี่ยวถึงตีหนึ่งตีสองก็มีนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวก็จะไปเกี่ยวต่อวันนี้ได้ตอนนี้ได้20กว่านะครับ น่าจะต่ออีก ประมาณ 6-7 ไร่นะครับ โอเคเดี๋ยวพบกันแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ คิดซะว่าถือซะว่าเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับให้หลายๆท่านพิจารณานะครับสำหรับท่านที่กำลังอยากจะเล่นรถเกี่ยวนะครับ ที่สำคัญเลยญาติต้องนาเยอะนะครับ <laughs> สำคัญนะครับ อันนี้เป็นญาติทางพ่อนะครับส่วนญาติ ฝ่ายแม่นี่ก็ที่นาก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับที่บ้านแต่ถ้าเป็นญาติฝ่ายพ่อฝั่งนี้จะที่นาค่อนข้างเยอะนะครับ เจ้าละ70 ไร่ก็มี80 ไร่ก็มีนะครับ ส่วนมากถ้า ญาติมีรถเกี่ยวเขาก็จะรอเกี่ยวรถญาติกันนะครับ อันนี้ผมก็ได้อานิสงส์ไปนะครับ ก็เลยทำให้ ได้เยอะหน่อยนะครับ ที่จริงก็มีรถเกี่ยวอยู่ข้างๆเยอะนะครับ แต่เขาก็ไม่เกี่ยวก็รอเกี่ยวกับ ลูกหลานตัวเองนะครับ ถือเป็นข้อมูลไว้ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ช่องครูรถคูโบต้าซิ่งนะครับ ช่องเพิ่ง เปิดใหม่นะครับ สำหรับที่นี้ก็พบกันแค่นี้ครับผม